สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งน้องนะครับได้อยู่ที่ไอ้เครื่องประพอร์ตนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการ copy map นะครับในการวางระเบิดไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ระเบิด map จริงนะครับผมจะ ระเบิดเอ้ยสร้าง map สำรองไปแล้วนะอันนี้ map จริงนะครับเนี่ยเออผมจะระเบิด map จริงนะแต่ผมจะ copy ไว้นะครับนี่ครับเปลี่ยนชื่อเป็น my world นะครับอันที่2นะครับโอเค นี่เปลี่ยนไว้นะครับเพื่อความแนบเนียนนะครับ ส่วน map เออเราจะระเบิด map จริงนั่นแหละนี่เข้าไป อันนี้ก็เป็น map จริงนะครับนี่ครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวออกก่อนนะครับ โอเค ส่วนนี้ครับ map สำรองนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนจาก copy กันชื่อเป็น my world นะครับ เพื่อความเนียนนะครับ นี่ครับพอ copy เสร็จนะครับ เพื่อความเนียนนะครับ เราต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเข้าเกมก่อน นี่นะครับ อันนี้ copy นะครับ แล้วก็ทำการ บินมานะครับ นี่บินมาตรงโลกกว้างนะครับ เพื่อความเนียนนะครับ ให้มันไม่คิดว่ามันเป็น map copy นะครับนี่ครับให้มันคิดว่าเป็นโลกกว้างนะครับ ธรรมดานะครับ นี่ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อันที่3นะครับ นี่ทีนี้เป็น map ที่เราจะระเบิดนะครับ อันที่3ก็จะเฉลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นอันที่ระเบิดนะครับ อันที่2ผมจะลบไว้นะเพราะว่ามันสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมลบไป ซึ่งอันนี้ผมก็อัดไว้แล้วมาพากย์ทีหลังนะครับ เออไว้ตัดกันในคลิปจริงเลยนะครับ โอเคครับ ไปเลย มาเข้าแล้ว เอาเป็น game mode ใช่เลย
กดเกมอเวนเจอร์เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
Adventure ใช่ไหม
อย่าเพิ่งออกไปไหน อยู่นิ่งอยู่นิ่งเดี๋ยว
เออ
player
ให้รอตรงไหน
เออรออยู่นั่นแหละ แล้วก็ new S
โห เงิน 200,000
S P
เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ roleplay ชีวิตประจำวันนะ
มันนี่
เดี๋ยวค่อยทีหลังก็ได้
โอ้ย
พาชัวร์ map ก่อน
โอเค อันนี้ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงเสกข้าวก่อน
อะไร
นี่ก็คือรับเซตฟรีก็กดรับไป กดรับไป
มา
ปุ๊บ นี่แหละ
หมวก
นี่แหละ เอาเสือกให้กูซะงั้น
เอากากไม่เอาละลก ไปไหนต่ออันนี้
แล้วก็นี่ รับของฟรีไม่จำกัด
นี่วะ
เออ
ดาบ
นี่ แล้วก็ อย่างแรก
วู้แมปเขา สร้างเอง
เลย ก็คือ ให้มานี่ ให้มาร้านอาชีพ
มึงมาใกล้ๆดิ
มานี่ นี่
ฮะ
มานี่
เดี๋ยวมึงพาดูทีละอันกันเลย
เดี๋ยว
มึงพาดูทีละห้องเลย
ห้องแรกก็คือนี่
เออเดี๋ยวต้องเปิด in game player name ด้วยเพื่ออรรถรส
เจนถามหน่อย
ฮะ
ว่ามัน ต้อง SA เหรอ SA คืออะไร
แค่นี้ทุกคน
เอ้ย เดี๋ยวกูปรับ SA ทุกอย่างก่อนนี่ก็คือ
เคขึ้นแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
มึงไปแก้คอมมานด์อยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างหลังนู่น
เออไปพาทัวร์เลย
นี่ อย่างแรกเลยก็คือนี่
อันนี้ร้านอะไร
อันนี้เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีของซื้อ
เออ
เปิดดู ของซื้อมากมาย
อ๋อ
มีแอปเปิลละ10 บาท5 บาทเท่ากับ
เออ
ไอ้น่องไก่น่องหนึ่ง ไม่ใช่มึงอัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย
โอเค แค่อาหารเฉยอาชีพอะไร
เนี่ยใช่ไหม ไม่มีแอปเปิลทองไว้บวกเลยอันนี้คือร้านขายยศลองกดดู กดดู
ไม่มีเงินจะซื้อยังไงเนี่ย
เออซื้อโหลดนะ
อันนี้ชุดเกราะใช่ไหม
นี่ก็จะมีนี่ไปซื้อยศนี่
เออกลับไงนะกลับอันนี้
กลับก็กลับอันนี้
ชุดเกราะอย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อน
เอา
นี่เข้ามาในนี้ ไม่ต้องอ่านก็ได้นี่จะเลือกเอาอาชีพไหน
อันนี้ ฆ่าหมูฆ่ามึงใช่ไหมฆ่าหมู
ข้าหมู ข้าหมู <laughs> แล้วก็มี
มนุษย์ต้องมียอยักษ์การันด้วยเอออย่าลืมแก้ด้วย
เอ้ยกูพิมพ์แล้วนี่ทำไมไม่มีวะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ยังไม่ทำเพราะว่า กูคิดออกแล้วแต่กูยังไม่มีเวลากดดูนี่
ฮะ
มาตรงนี้แป๊บนึง
ไหน อันนี้คือ
ก็
เงินเดือน
เออมึงเอาฝั่งนี้
เออเนาะเออนี่เนาะ
เอาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่
เอาไปแลกเงิน
เอากี่บาทเอา30 บาทตั้งแรกก็เอา3กดไปรัวๆกดไปรัวๆไม่ใช่เป็นอัดคลิปเลยวะ
บ้าบอมึงกูจะไปเผยแพร่ทำไมแบบแมปมึงไงเวน
ไปแล้วก็อันนี้มาร้านขายทอง
คอนเทนต์อะไรยังขายมันให้
มา
เผยแพร่
ร้านอันนี้ก็คือ
ป่นมันไงป่นนั่น
ทองแรก บนไม่ใหญ่มีไม่มีระบบ ทองแลกเงินแล้วก็หนึ่งทองแลก1
อ่าฮะเดี๋ยวดิจะแลก
บาท กดเลย ปึ๊บ พอแล้วมันหมดแล้วทองมึงหมด
เอากดแค่ครั้งเดียวก็ไปอ่ะ
เออ
เออดีฮะ
นี่ก็คือธนาคาร อันนี้ก็คือไปฆ่าหมูแล้วเอามึงมาแลกนี้
อ๋อ
เอาไปแลกแล้วไอ้นี่ก็จะส่งต่อไปที่โรงเชือด
ลงเชือด อันนี้ธนาคารใช่ไหม
ธนาคารปล้นได้
นายพาปล้นธนาคารดิ
มึงไม่มึงได้แล้วเดี๋ยวกูไปเอาเซตฟรีก่อน
เออไปแล้วไง
เดี๋ยวกลับมา
อ๋อสิพี่
เดี๋ยวเซตฟรีแป๊บนึงแล้วกำลังไป
เดี๋ยวดี
มา
ไป
บุกเดี๋ยว
คนเทพทูไป
กินนี่กันกินนี่กัน
เอามา เทพทู
รีบบุกไม่ใช่เหรอมา
ไปดิ
เอาไม่มี
เกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว เชิญเชิญ
ไปฟาร์มเงินไปเต้นเดี๋ยวกูปกป้องให้
ฟาร์มเงิน ได้ทีละ100 ยอดเยี่ยม
เออเยอะไหมเยอะเยอะ
ขโมยของธนาคารเข้าหน้าตาเฉย
อุ้ยมันมาแล้วทหาร
โอ้พอรวยรวยรวยไปไปกลับไปซื้อของไหม
ไปซื้อมาปะ
ซื้อม้าเหรอ
โอเคไป
ม้าเอาไปขี่ไหมว่าได้สาระไปซื้อพาไปเซเว่นดีกว่า
ไป เซเว่นอีพีเซนเลยไปซื้อยศไหมซื้อยศ
1,000เนี่ยซื้อยศได้
1,300 1,300ยศกระโปงสุดยศโปร
เซเว่นเดี๋ยว
ยศโปรยศกระโปงสุด นี่
เอากินนี่ก่อน อันนี้มันมีทำอะไรไอ้นี่
อันนี้ก็ยืนเฉยๆมีเหี้ย
แล้วนี่คืออะไร
เหี้ยอะไรวะ เฮียเจน
อะไร
ทำเฮียอะไรเนี่ย
อะไร อะไร
ทำเฮียอะไร
เอาก็ระเบิดแบบไง ก็ระเบิดแบบไง
ระเบิด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเต้นไม่ต้องระเบิดเลย
อะไร
อย่า
เอาก็ระเบิดไปแล้ว
แบบกู ดีนะกูเซฟไว้อยู่
ใช่เปล่าออกเซิร์ฟไปดู save หรือเปล่า
ฮะ
ออกเซิร์ฟไปดู
ไอ้เหี้ย กูจะทำจริงๆนะเนี่ย
ออกเซิร์ฟไปดู save หรือเปล่า
อ๋อ ไม่มี
ไม่ไง
ไม่มี
ทำไง
ไม่รู้
เป็นไร
แบบกู
ทำไรล่ะ
หายหมดเลย
ยังไม่หาย
ไหน
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ทำอะไร
แบบกูหาย
หายแล้วทำไม
กูจะร่างไง
หายก็ช่างหัวแบบมันก็แค่หายเอง ทำไมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคลิปแบบนี้ก็ลบทิ้งไปเลย
แม่งกูไม่อยาก
มึงลองไอ้นั่นดิมึงออกเข้าใหม่ดูดิ มึงออกเข้าใหม่
เข้าใหม่ไหน
มึงออกเข้าใหม่แล้วมึงไป ไม่ออกเซิร์ฟไปเฉยออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟ ออกเซิร์ฟไปเฉย
บอกแล้วไงวะ
เออ แล้วมึง รอดู รอดู ออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟ เลื่อนลงไปล่างสุดหน่อย ลองกดเข้าไปดู เออลองกดเข้าไปดู
ไอ้เหี้ยนั่นทั้งวันเลยนะเนี่ย ว่าเปล่าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เย่ มึงทำยังไง
กูก็สร้างแบบสำรองไงกูก็ก๊อปปี้เอาไง มันยากเลยวะ
มึงอัดคลิปบ่
เป็นไง นะเป็นไง
มึงทำยังไง
ก็กูก็ทำแบบสำรองไง ก็ก๊อปปี้เอาแล้วกูก็แอบไปวางระเบิดตอนที่กูเล่นเครื่องมึง
แล้วก็กูนั้นกูเสือกเผลอเข้าเลย
ไม่อันนั้นกูลบไปแล้ว
มึงเข้ายังไง
กูแอบเล่นเครื่องมึงไง
ตอนไหน
ตอนก็หลายตอนอ่ะเออมึงก็ให้กูเล่นอยู่ เป็นไงครับเป็นไงครับอัดคลิปแกล้งกันเนี่ย
เอาล่ะ
เออกูสาวางระเบิดที่วางแผนอย่างดี เกือบร้องไห้
แม่งทำ2 วันแล้วเนี่ย
เอาก็นี่ไงกลับมาแล้วไง
ไม่ใช่คอมมาหาย
ไม่หาย
ทำไมมันทำไมเงินกู
ก๊อปปี้ 100%
เหรอ
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันเป็นก่อนที่จะเข้าไปในเซิร์ฟไปก๊อปปี้ไว้ก่อนนั่นแหละ
แป๊บหนึ่ง
เป็นไงครับเป็นไงครับขอคลิปแกล้งน้องครับเป็นไงครับ
มีบ่
เอาก็มีไง
ใครขอ
คนดูไงเออเบอร์ไหม
คลิปไหนคลิปไหน
โอ้ยคลิปไหนก็ช่างเออสำคัญตรงไหนเนี่ย
อุ้ยเปิดเผยแมปกูด้วย
อะไรล่ะ
เปิดเผยแมปกูด้วย
เอาไม่เป็นไรล่ะ
เหรอ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีระเบิดอยู่ด้วยว่ะพอด
ไหน
ที่เดิมเนี่ย เอามึงมีหน้าที่ไปขุดTNTออกแล้วกัน มันก๊อปปี้ระเบิดมาด้วย นะครับ นะครับ
เฮ้ยเสียงใหญ่วะนะ
นะครับ
ก็ เหี้ย อันนี้แมปนี้กูแมปก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีปุ่มด้วยอ่ะพอด
เฮ้ย แมปก่อนก็เคยสร้างมันก็หายเอง ไม่ใช่พี่เจนไม่ได้แกล้งแบบตอนนั้นแล้วก็จะหายอีกก็
เออครับเออ
ไม่รู้จะ
ระวังระเบิดด้วยระวังด้วย
เสียงอะไร เสียงอะไร
ไม่มีมึงหลอนแล้ว
เริ่มขุดก่อนรีบขุดได้ไหม
เออคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อีเหี้ย
พอมาถ่ายปกเร็ว
ใช้ไม่ได้เฉย
ถ่ายปกเร็ว
ไอ้ปกจะถล่ม
เอาก็ถ่ายปก เนี่ยปกก็มี TNT เนี่ย ต้องจุดไฟด้วย
อย่า
ต้องจุดไฟเพื่อความเนียนมายืนมา เนี่ยจุดอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ย
อย่า
จุดอย่างนี้
แป๊บนึง
นี่ แป๊บนึงอะไรไฟกำลังไหม้ได้ที่เลย